สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยหนึ่งคันนะครับ คันนี้น่าใช้ครับ สำหรับใครที่ชอบแนวนี้ทรงนี้นะครับ ลองมาชมดูนะครับ ในส่วนของรถอเนกประสงค์นะครับ เราไม่ต้องซื้อแพงแล้วครับ ซื้อแบบนี้มาทำหรือซื้อแบบนี้ไปเลยนะครับ ในราคา หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน บาทนะครับ Honda Crv นะครับ รถอเนกประสงค์ปี สองพันสาม นะครับ เครื่อง สองจุดศูนย์ ออโต้ น้ำมันล้วน หน้าเดิมหลังเดิม ทำสีมาใหม่นะครับ สีเดิม ลองชมดูนะครับ จะสวยถูกใจหรือเปล่า รายละเอียดมีนะครับ กดที่ชื่อคลิปนะครับ รายละเอียดก็จะขึ้นมานะครับ อ่านดูได้เลยนะครับ สำหรับผมก็พยายามหาตัวนี้อยู่นานมากเลยครับ เอาแบบสวยๆที่แต่งแล้วทำแล้วอย่างเงี้ยครับ จะได้มาเป็นแนวทางมาเป็นตัวอย่างให้พี่น้องที่สนใจ CRV นะครับว่าเนี่ยในราคาแบบเนี้ยเราก็ได้รถอเนกประสงค์ที่มันสวยทรงสปอร์ตไม่ตกยุค มันยังใช้งานได้อีกยาวๆครับ มันขึ้นอยู่กับการดูแลครับ เอาเงิน เจ็ดแสน แปดแสน ที่จะซื้อรถอเนกประสงค์สมัยใหม่รุ่นใหม่ๆนะครับ เอามาทำตัวนี้ยังเหลือเยอะครับ คุ้มกว่า ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งในการประหยัดนะครับ ลองชมดูก่อนไว้เป็นแนวทางนะครับ ถ้าซื้อได้ก็ซื้อเลยครับ คันนี้ถ้าใครไหว ตัวนี้มันจะเป็นฝาท้ายจากเจแปนนะครับ มันจะไม่มีที่ใส่ ล้ออะไรนะครับ ก็จะมีฝาข้างหลังเปิดได้แบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็ลองชมดูนะครับ เขาทำมาดีดูแลรักษาไว้อย่างดีนะครับ นอกในสะอาดหมดจดครับ ถ้าชอบเน้นโทรเจรจาสอบถามนะครับ ใครได้ไปเอาไว้ใช้งานนะครับ ก็มีราคาให้เลือกมากครับ ตามสภาพครับว่าขึ้นอยู่กับว่าเราพร้อมและสะดวกแบบไหน แต่จริงๆก็เน้นให้เอาไปใช้งานก่อนก็ได้ครับ หาราคาที่ดีๆ สภาพสวยๆหน่อย แล้วค่อยไปเก็บไปทำครับ ไม่ต้องทำถึงขนาดนี้หรอกครับ ทำให้มันดูดีดูสวยดูสปอร์ต ก็ใช้งานได้ยาวๆนะครับ การใช้รถนี่มันขึ้นอยู่กับเจ้าของครับ ว่าเราดูแลและทนุถนอมใส่ใจขนาดไหนครับ ต่อให้เป็นรถมือหนึ่งนะครับ ท่านขับอย่างเดียวไม่บรรยะบรรยังไม่ดูแล มันก็พังครับ ก็นี่เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการหารถสวยๆที่เอามาใช้งานได้ครบเครื่องอเนกประสงค์ครับ ตัวนี้เป็น SUV เป็นรถครอบครัวเดินทางได้สะดวกสบายอยู่แล้ว และเบาะก็ปรับพับได้หลายอย่างนะครับ อย่างที่เคยนำเสนอไปก่อนหน้านี้หลายๆคันนะครับ คันนี้สวยครับ ภายในดูดีมาก ลองชมดูนะครับ ไว้เป็นอีกหนึ่งแนวทางคิด แนวทางที่จะเอารถสวยๆรุ่นเก่าๆกลับมาใช้นะครับ มันขึ้นอยู่กับการบำรุงดูแล เข้าไปศึกษาหาข้อมูลได้เลยนะครับ ในแฟนเพจ Facebook ของ CRV Club เนี่ยครับ มีคนใช้อยู่เยอะ ทั้งติดแก๊สและไม่แก๊สเนี่ย ก็ใช้กันเยอะมากๆเลย นี่ครับ สภาพสมบูรณ์นอกในดูแลไว้หมดจดเจ้าของรักมากนะครับ ถ้าเขาไม่จำเป็นเขาคงไม่ขายคันนี้แน่นอนนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ครับ ถ้าใครนะครับไม่ชอบล้อก็แค่เอาไปเปลี่ยนหรือไปหาเทิร์นนะครับ ท่านยังได้เงินเหลือด้วยครับ ตัวนี้ยางใหม่เลยนะครับ ถ้าชอบโทรเลยนะครับ